ามสิงหาคมนะครับ เอ้ยสิบสี่ขอโทษครับ ลืมวันละ สิบสี่ สิงหานะครับ วันหยุดชดเชย เรามาชมที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางนะครับ ว่าวันนี้ประชาชนมาเที่ยวที่นี่กันมากน้อยเพียงใดนะครับ เราตามไปดูช้างเชือกเก่านะครับ เอฟ ซี เจ้าพายงามกับสีดอใหญ่นะครับ วันนี้ วันนี้พังยมไม่มานะครับ พังยมที่อายุแก่ที่สุดนะครับ วันนี้ผู้คนก็บางเบาไม่มากเท่าที่ควรนะครับ แต่น่าจะเข้าไปดูลานแสดงข้างในกันนะครับเนี่ยมาแล้วหนึ่งคันรถ อืม นี่นะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ของช่อง Tampaidoo นะครับ เราอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางนะครับ อ่าวันนี้มีประชาชนมาเที่ยวพอสมควรอยู่นะครับ นี่การแสดงก็จะมีเป็นรอบๆนะครับ ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยเด็กห้าสิบ อายุหกสิบขึ้นไปฟรีนะครับ เรามาทักทายเจ้าพายงามก่อน พายงาม อันนี้อยู่ตรงในศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางนะครับ เรามาดูเจ้าพายงามกันก่อนนะครับ กำลังกินหญ้ากับควานอยู่เลย เราไปดูสีดอใหญ่นะครับ นี่ช้างคู่ <coughs> นี่นะครับ สีดอใหญ่ <laughs> เด็กๆก็ชอบและตกใจกันนะครับ เจ้าสีดอใหญ่นี่เอง แต่ได้ครับ สีดอใหญ่
เอาให้หน่อยลูกเอาให้หน่อย
อ๋อนี่ครับ ท่านควานควบคุมสีดอใหญ่ท่านพี่ควานคำสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว โอ้อาหารห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะครับ ไม่ขึ้นราคาตามยุค <laughs> นี่ครับพี่ควานคำครับ ผู้เลี้ยงสีดอใหญ่ ผมนะครับ เชียงใหม่
อ๋อมาทุกวันอ่ะ
ครับ แน่นอน นี่นะครับ สีดอใหญ่ นะครับ สีดอใหญ่ก็ช้างอายุพอสมควรแล้วนะครับ จับได้ครับ จับได้เลย พี่ควานคำดูแลอยู่ครับ จับได้ นะเขาก็จะหนาๆสักๆหน่อย พี่ผู้ชาย น้องผู้ชายจับได้ครับ ลองดู แต่กลัวหน่อยนะ <laughs> ไม่กลัวครับ ลองดู สัมผัสแรก เออ
เข้ามาเข้ามาเฮ้มาเข้ามา
ผมถามควานนิดนึงครับ เป็นความรู้ สมมติเด็กตัวเล็กๆเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าไปอยู่ใกล้ๆมันจะนึกว่าอาหารมันเกิดคล้องแขนอะไรหรือมันมันมันรู้เนาะ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่ ไม่เป็นอะไรครับ
เดี๋ยวควานนะครับ ขอสัมภาษณ์ สมมติเด็กเล็กๆไปเห็นแขนแล้วมันจะจับเหมือนอาหารไหม
ไม่ไม่จับครับไม่จับ
เพราะสัญชาตญาณช้างเนาะ รู้ว่าเป็นคนเนาะ
มันช้างมันไม่ไม่ใช่กินเนื้อ
อ๋อ
เอาคือ
อ๋อ โดมมาเป็นเนื้อก็จะรู้ อ๋อครับ นี่ความรู้นะครับ จากพี่ควาน
ช้างมันจะไม่ไม่กินเนื้อ
ช้างไม่กินเนื้อ อ๋อ ถูกต้องครับ ในความเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นห่วงนะ <laughs> แขนเด็กนึกว่าอาหารหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ เขาจะแยกแยะ ครับ อันนี้คือความรู้จากพี่ควานคำนะครับ ไม่เป็นไรลูก พี่ควานบอกว่าช้างไม่กินเนื้อ พอเขารู้ว่าเป็นคนก็ไม่กินหรอก จับได้ เออ เราแต่แต่ดูได้ก็เล่นได้ เอ้ยนะ <laughs> เด็กๆก็จะกลัวเป็นพิเศษครับ เพราะช้างตัวใหญ่ แล้วก็งวงก็จะเป็นลม ฟุบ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  สีดอใหญ่นะครับ อันนี้พายงามมาแล้ว พายงาม อืม อันนี้พี่ควานพายงามครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ชมก็มาเที่ยวชมได้นะครับ ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางนะครับ ช้างพายงาม โอ้ งาทั้งไม่แห้งนะงาน่ะ ผมก็นึกว่าควาน เอ้ย นึกว่างาเขาจะแห้งไม่แห้งนะ น่าเป็นมันเนาะ ผมว่าสัมผัสแล้วเป็นมันเลยครับ อืม โอ้ ทำไมน้ำตาไหลครับเนี่ย
เอาแมงเข้าตาม
แมงเข้าตาเหรอ อ๋อ พี่ควานบอกแมงเข้าตานะครับ
จะไปแน่
อืม นี่ครับ อืม
นี่ก็มีนี่พี่ตัวนี้ก็มี
นี่พายงาม แต่ได้ครับ ควานเขาอยู่แต่ได้ จะมีช้างเชือกที่น่าสงสารแล้วก็แก่นะครับ หลายๆเชือกนะครับ เด็กๆสนุกครับ เด็กๆกลัวครับ พอสัมผัสแล้วบางคนก็ไม่กลัวครับ มีน้องผู้หญิงบางท่าน โอ้ ตัวเล็กนิดเดียว ชอบไปกอดงวงนู่นนะครับ ผมยังกลัวแทน แต่ทางเชือกที่มาโชว์นี่เขาเป็นเชือกที่เชื่องครับ แก่นะครับตัวนี้ พายงามรู้สึกจะหกสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ พี่ควานหกสิบเจ็ดเนาะ พายงามหกสิบเจ็ดปี เจ็ดสิบสอง โอ้ โทษที เลขคาดไปหน่อยนะครับ เจ็ดสิบสองปีแล้ว แก่กว่าเรา ช้างคู่เมืองไทย อายุยืนจริงครับ แต่ที่นี่จากโซ่เป็น อ่า เป็นเชือกครับ แต่ผมว่าใช้เชือกก็ดีนะครับ ดูแบบ ไม่เหมือนโซ่นะครับ ผู้ชมเริ่มมาหนาแน่นแล้วครับวันนี้ วันหยุดช่วงตอนนี้เวลาเกือบเที่ยงนะครับ ก็จะมีแสดงโชว์ข้างในนะครับ รอบบ่ายโมง ผู้ใหญ่หนึ่งร้อย เด็กห้าสิบ อายุหกสิบขึ้นไปฟรีนี่นะครับ นี่นะครับ เด็กน้อย ตัวเล็กสนุก โอ้ นี่ต่างชาตินะ ไม่ใช่นี่ อ๋อ คุณแม่ เด็กๆชอบกันใหญ่เลยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ เขาก็มีอาหารคนก็มาบริจาคนะครับ แต่เขาอยู่ถึงประมาณบ่ายสองเขาก็จะเข้าไปเก็บพักที่บ้านพักของช้างเขานะครับนี่พายคำเอาช้างเข้าไปกี่โมง บ่ายสองเหมือนเดิม
บ่ายสองโมงครึ่งครับ
บ่ายสองโมงครึ่งนะครับถ้าวันหยุด
ถ้าเป็นถ้าเป็นวันวันหยุดนี่จะสองโมงครึ่ง
สองโมงครึ่ง ธรรมดาเที่ยง
ถ้า ธรรมดาสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง อ๋อครับ ท่านที่ผ่านไปมาถ้าวันธรรมดานะครับ ช้างที่อยู่ลานตรงนี้นะครับ จะเอาเข้าที่พัก สิบเอ็ดโมง ถ้าวันหยุดพิเศษจะเข้าบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ ประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกัน ช่องผมเป็นสะพานบุญให้นะครับ สำหรับผู้ใจบุญผ่านมาได้นะครับ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปาง ทาง Google มีอยู่ครับ Google Map เจอแน่นอน ผ่านมาถ้าจะมาชมช้างเชือกตรงนี้ไม่เสียค่าเข้าชมอะไรนะครับ มีแต่ชมการแสดงที่ต้องนั่งรถและเสียบัตรเข้าไปเท่านั้นนะครับ ส่วนช้างเชือกนี้มาชมกันได้ให้อาหารครับ นี่อาหารตะกร้าละห้าสิบบาท สำหรับช้างชราสองเชือกนี้ครับ ถือว่าชราแล้วครับ หกสิบเจ็ดสิบ อีกเชือกหนึ่งไม่มาครับวันนี้ พังยม ตัวเมียแก่สุด ครับ ก็เป็น ทางหนึ่งครับที่ทำให้เขามีอาหารแล้วก็การดูแลเลี้ยงทั้งควานและช้างไปในตัวนะครับ เพราะพี่ควานเขาก็ต้องหาอาหารให้ช้าง ดูแลช้างทั้งวันทั้งคืนทั้งชีวิตอะครับ เขาอยู่กับช้างตัวไหนตัวนั้นนะครับ เมื่อกี้ผมไปถามควานข้างในแล้ว ถ้าช้างโตมาหรือว่าช้างแยกกันต้องหาควานประจำตัวของพลายหรือพังเชือกนั้นโดยส่วนตัวนะครับ โอ้เหยียบแล้วไม่แบนนะครับ นี่นะครับ พี่ควานเราก็ดูแลทั้งชีวิตแบบนี้แหละครับ อืม มีความมุมานะมากครับ ต้องรักจริงครับ สำหรับควานช้าง เป็นกำลังใจให้พี่ควานทุกท่านนะครับ ที่ดูแลช้างไทยเรา ช้างทุกเชือกมีความน่ารัก และน่าสงสารต่างกันไปนะครับ ทางช่องก็เป็นแค่สะพานบุญที่ประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ อ้าวมีหาวด้วยนะครับ ผมจะไลฟ์ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะให้ไปชมที่อื่นต่อนะครับ เราจะมาไลฟ์สดกันเป็นประจำ ถ้าผมผ่านมานะครับ หรือว่าว่าง ฝาก เอฟ ซี กดติดตาม ช้างในศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะพาไปชมการแสดงของลานช้างนะครับ ตรงที่ช้างอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีที่ศูนย์จำหน่ายบัตรเข้าด้านข้างๆกันตรงโน้นครับ ข้างหน้าผมนู่นครับ โน่นทางโน้นอ่ะ ว่าไงจะพายงามเอ้ยเห็นแล้ว
กินอ่ะ อ่ะมันจะ เฮ้ยอะไรล่ะ
เอาเลยครับ เอาไปไว้ที่งวงเดี๋ยวมันตวัดเข้าไปครับ นั่นแหละครับ ไม่ต้องกลัวครับ จับได้ อ่าเอาละครับในพี่ผู้ชายน้องผู้ชายนะครับ
นั้นเหรอ
เออครับจับได้ครับ แตะได้เลย อ่า
ได้เข้าใกล้ๆเลยครับ
อ่า เนี่ยครับ นี่อันนี้สีดอใหญ่นะครับ
มาเอาเอา
เอาเลยครับ
เอาไหมไหม
สีดอใหญ่
อยากให้ตัวนี้เหรอ
นี่เจ้าพายงามนะครับ
ตัวใหญ่ อ่ะ เอาอันเดียวกัน
อ๋อสีดอใหญ่ตอนนี้ คนหายไปละ คนหายลมละ ดูสิ เรามาส่องใกล้ๆสีดอใหญ่หน่อย เอ้ย ตบมือ ตบมือ <laughs> อ่าเด็กๆชอบนะครับ เอาให้น้องน้อยจับหน่อย สีดอใหญ่ เออ สีดอใหญ่รู้เรื่องกินอย่างเดียวเลยนะ สีดอใหญ่เนี่ย <laughs> ผมถามควานแล้ว ถ้าเป็นคนเขาไม่กินเนื้อสัตว์แล้ว ผมก็กลัวเด็กเขาไม่ดึง พี่ควานบอกเขาไม่ดึงเด็กเขาก็กลัวเหมือนกัน
Let's give to big elephant.
กลัวจะดึงแขนเด็กไปนะ พี่ควานบอกมันรู้
น่าจะฝึกมาแล้ว
ไม่นะในสัญชาตญาณของสัตว์มั้ง เขาเป็นสัตว์กินพืช สวัสดีครับ ใครผ่านมาแวะชมได้นะครับ ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย จังหวัดลำปาง ติดซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับ อยู่ระหว่างขึ้นดอยขุนตาลนะครับ ถ้ามาจากจังหวัดลำปาง คนวันหยุดก็มา สีสันก็มาจากเจ้าพายศักดิ์สุรินทร์นี่แหละครับ ในคอนเทนเนอร์ศักดิ์สุรินทร์นะครับ เดี๋ยวศักดิ์สุรินทร์มานี่ก็คนน่าจะเพิ่มขึ้น ทำให้เพื่อนๆในศูนย์คึกคักไปเลยนะครับ เราจะชมไปอีกสิบนาทีนะครับ จะขอปิดไลฟ์นะครับ อันนี้ก็ชมให้สบายตากันเลยนะครับ กับเจ้า สีดอใหญ่และพายงาม สีดอใหญ่นี้เพศผู้นะครับ แต่ไม่มีงา เขาเลยเรียกสีดอใหญ่ ถ้ามีงาเขาจะเรียกพายครับ ถ้าเป็นตัวเมียจะเรียกพัง ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมรับชมนะครับ บางท่านถ้าว่าง ถ้าชมไลฟ์สดไม่ทันก็ติดตามทางช่องได้นะครับ Tampaidoo รับชมย้อนหลังกันได้นะครับ นี่นะครับ คนมาจากด้านลานแสดงก็เยอะนะครับ ลงรถมีรถบริการ รับชมเข้าไปในศูนย์ช้างนะครับ สองเชือกนี้กินเก่งนะครับ กินทั้งวันได้นะครับ เด็กก็จะกลัวหน่อยครับ เสียงลมแรง
ไหนแล้ว
ภาพชัดนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามชมทางช่องถ้าไม่ชัดก็แจ้งมาได้นะครับ โอ้ เราได้เจอนะครับ อันนี้ โอ้ เราได้เจอ ยูทูบเบอร์ของช่อง Tampaidoo นี่ครับ ผมจำได้ครับ อยู่นี่เอง สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
ช่อง Tampaidoo
Tampaidoo ค่ะ
อันนี้ของ F
ตามไปดู
ของนี้ อันนี้ช่อง
อนุรักษ์ช้างไทยช้างเชือก
อันนี้คือจริงเสียงจริงของ
จำเสียงได้ใช่ไหมคะ
ครับ
เอฟ ซีของพังแสนหวานด้วยค่ะหนึ่ง
อี ช่อง Tampaidoo
ไปห้องน้ำแป๊บนึงนะ ตาม
อ๋อ ตัวใหญ่ ลองไปคำงาดู ลื่น แรกนึกว่างาแห้ง ลองคำดู
ขอ
มีบุญนะงา
ขอจำงานได้ไหมคะ
จับงาพายงามหน่อยนะครับ
ขอจำงานหน่อยได้ไหมคะ
อ่า
จะล้างตาให้จะล้างตาให้ค่ะ
ตาครับตา โอ้ ฉีดตาเลยอ่ะ ไฟ โอ้ย พี่เป็นงั้นเหรอ เหมือนเข้าตา
อ๋อเหมือนเราไง
โอ้ย
เหมือนเราหยอดตาน่ะคล้ายๆเราก็ต้องทำแบบนี้
โอ้ยนะครับ เป็นหมอไปในตัวด้วยนะครับ พี่ควาน
พี่พานเป็นคุณหมอค่ะ
เป็นทุกอย่างนะครับ สำหรับช้าง ขอบคุณพี่ควานด้วยนะครับ อืม ลองคำงาดูสิ งาเขามันนะ ถ้านึกว่าแห้ง ไม่น่าเชื่อนะ ตอนแรกว่ามันงาจะแห้งๆ ก็เหมือนงานี่อะเนาะ คล้ายกัน
Where you going เดีย
หูเขาอยู่ตรงไหนคะเนี่ย หูรูหูนี่ไง
โอ้ ที่มีขนนะกะ
ข้างๆอ่ะ
ข้างนี้เป็นมือน้ำมันโอ้โห
อ๋อ
อ๋อ
ใจเย็นๆใจเย็น อ่าอ่าอ่าข้างแก้มนี่คือเป็นรูที่ตกมันเนาะ
นี่หู อ๋อหูมีนิด
อันนั้นหูอ่ะ โอเค
รูน้ำมัน ครับ โชคดีนะครับ
ถ้าอายุเยอะแบบนี้ยังตกมันอยู่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้ปตกแล้วครับ
ไม่ตกมันแล้วอ่ะ แก่แล้ว ถ้าแก่จะไม่ตกมันนะครับ พี่ควานบอก
ปั๊มลูกไม่ได้แล้ว
เดีย no need afraid โอเค
สองอันนี้ อีกห้าที
ครับโอเคต่อไปเซีย ไปเซีย
ยี่สิบห้าที ครึ่งชั่วโมงจะขอ เอฟ ซี ลาในช็อตนี้ไปนะครับ อีกห้านาทีนะครับ ให้เวลาชมอีกห้านาที เดี๋ยวเราจะไปดูที่อื่นต่อนะครับ ช้างใน ภาคเหนือเชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน หรือที่ไหนมีเราจะไปชม ทุกเชือกนะครับ ช้างไทยเรา คนรักช้างไทยเตรียมชมได้เลยครับ มีที่ไหนเราจะไปชมที่นั่น ไปทำบุญด้วยนะครับ
ก็ฝากท่านผู้ชมนะคะ ฝากช้างที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ แอดอ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ของ Tampaidoo นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ครับ เราเป็นสะพานบุญให้เท่านั้นนะครับ ถ้าติดต่อบริจาคติดต่อทางศูนย์โดยตรงนะครับ เราไม่รับโอนรับฝากเงินนะครับ เราเป็นแค่สะพานบุญเท่านั้นเอง
ยังเต็มมือยังเต็มมือ
อยู่ในใต้ วิดีโอครับ คำอธิบายนะครับ มีเบอร์โทรของทางศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางลองโทรสอบถามการอุปการะช้างเชือกใดๆ ในศูนย์มีหลายเชือกครับ เป็นร้อยๆเชือกครับ งั้น เราขอลา เจ้าพายงามและ สีดาวใหญ่ไปก่อนนะครับ สวัสดีพี่ควาน ขอบคุณพี่ควานคำด้วยครับ พี่ควานบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ นี่อุดหนุนพี่ควานคำช่วยช้างด้วยนะครับ อืม ครับ เดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ วันนี้ ช่องเราก็มาถึง ช่วงบ่ายแล้วครับ ขออนุญาตไป พักทานข้าวก่อนนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปถัดไป ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับทางช่อง Tampaidoo เรารักช้างไทยเป็นสะพานบุญให้กับผู้ใจบุญที่จะมาบริจาคนะครับ ติดต่อทางศูนย์โดยตรงเองเลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ